สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนธันวาคมโดยวันที่หนึ่งถึงสิบหกธันวาคม คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีพิจิกค่ะ มหาเดวีมีเรื่องขอความช่วยเหลือจากทุกคนที่กดติดตามมหาเดวีค่ะ ด้วยการเปลี่ยนแปลงบางอย่างใน YouTube มีหลายคอมเมนต์บอกมหาเดวีว่าไม่ค่อยเห็นคลิปวิดีโอของมหาเดวีเลย ขอให้ กดยกเลิกติดตามก่อนค่ะ พอยกเลิกเสร็จให้กดติดตามอีกครั้ง แล้วคลิปวิดีโอจะขึ้นมาเป็นไปโดยปกติค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ อีกครั้งนะคะ ช่วยเป็นพลังใจ ช่วยเป็นหนึ่งสายบุญบารมีที่จะนำทางให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีพิจิกประจำวันที่หนึ่งถึงสิบหกธันวาคมค่ะ มีเรื่องกลุ้มใจ ทุกข์ใจ เป็นกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้เครียดวิตกกังวลใจ เครียดกลุ้มทุกข์ ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ เป็นไปได้ที่บุคคลนั้นอาจจะเป็นคู่ครองของคุณในอนาคตค่ะ แม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ วันเวลาและสายน้ำจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จ จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ความทุกข์ใจเป็นกังวลใจให้ผ่านไปได้ บางครั้งสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ ช่วงนี้อะไรอะไรก็ไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ การเดินทางไกลต่างประเทศค่อนข้างดี การเงินจะมีเข้ามา จะได้โชคเล็กๆน้อยๆเข้ามาในมือค่ะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง จะได้เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ หัวหน้างาน ญาติผู้ใหญ่ เขาอาจจะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ อาจจะด้วยภาระหน้าที่ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ การเงินโชคก้อนใหญ่จะเป็นของชาวราศีพิจิกค่ะ ความรัก เกณฑ์ความรักให้ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า แม้คุณจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่ อาจจะมีคนอีกคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ระวังรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้าเกิดขึ้นค่ะ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายๆกับมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน จงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ระมัดระวังคนสูง ขาวจะทำให้คุณต้องทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ บุคคลนี้อาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ อุปสรรคปัญหาจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ลึกๆในใจมีเรื่องเศร้าทรมานใจกับความรัก แต่บางครั้งด้วยภาระหน้าที่ที่ไม่สามารถยืนเอ่อเดินหันหลังให้กับสิ่งนั้นได้ ต้องอยู่ต่อด้วย ภาระหน้าที่ค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่าน คิดมากวิตกกังวลใจ คิดเกี่ยวกับเรื่องลูกเรื่องบุตรบริวาร ค่อนข้างเครียดวิตกกังวลใจ จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนในเครื่องแบบที่คุณต้องเกี่ยวพัน คุณจะได้โชคจากคนขาวท้วม คนผิวขาวท้วมจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ แม้จะมีเรื่องอึดอัดใจ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ แล้วก็จะมีชัยชนะเหนือศัตรูหมู่มาร วันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีพิจิกประจำเดือนธันวาคมวันที่หนึ่งถึงสิบหก การเงินสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์เงินก้อนใหญ่โชคลาภก้อนใหญ่จะมีเข้ามาในมือ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่ระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานอาจจะมีอุปสรรคปัญหากับบริวารบ้าง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ เกณฑ์การเดินทางค่อนข้างดีเกี่ยวกับต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ สุขภาพก็เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆอ่อนแอเล็กน้อยค่ะ